สุภาษิตบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่สามสิบบอกว่า ปัญญาก็ดีความเข้าใจก็ดี คำแนะนำก็ดีเอาชนะพระยาเวห์ไม่ได้ ไม่ว่าฉลาดแค่ไหนชนะพระเจ้าไม่ได้ ไม่ว่ามีความเข้าใจลึกซึ้งขนาดไหนเอาชนะพระเจ้าไม่ได้ ไม่ว่ามีกองเชียร์มีคำแนะนำมีคนคอยสนับสนุนมากแค่ไหนก็เอาชนะพระเจ้าไม่ได้ สุภาษิตบทที่สิบเก้าข้อที่ยี่สิบเอ็ดบอกว่า ในใจของมนุษย์มีแผนงานมากมาย มีแผนเยอะเลยแผนจะทำนี่แผนทำนี่ทำนี้แต่พระประสงค์ของพระเจ้าเท่านั้นที่จะดำรงอยู่ที่จะสำเร็จได้ ไม่ว่าฉลาดแค่ไหน ก็ไม่สามารถขัดขืนแผนการของพระเจ้าได้ อิสยาห์บทที่สิบสี่ข้อที่ยี่สิบเจ็ดบอกงี้ พระเจ้าจอมโยธาทรงมุ่งหมายแล้วใครเล่าจะลบล้างได้ พระหัตถ์ของพระเจ้าเหยียดออกแล้วใครเล่าจะหันกลับได้ คือบอกว่าถ้าพระเจ้าจะทำมนุษย์หน้าไหนจะขัดขวางได้ ดังนั้นบางคนในโลกนี้ที่เขาคิดว่าเขาฉลาดมากๆเขาเก่งมากไม่มีใครฉลาดกว่าเขาเขาคิดได้รอบคอบและเขาตัดสินใจแบบนี้แหละถูกต้องแน่นอน แต่ถ้าสิ่งนั้นขัดกับพระประสงค์ของพระเจ้าขัดกับพระคำของพระเจ้าแผนการของเขาจะล้มเหลว และพระประสงค์ของพระเจ้าจะสำเร็จ ปัญญาก็ดีความฉลาดก็ดีหรือคำแนะนำต่างๆก็ดีไม่สามารถ เอาชนะพระเจ้าได้ วันนี้เพื่อนของเราที่มีประสบการณ์มากๆอาจจะมีคำแนะนำบางอย่างให้กับเรา เธอเธอเธอต้องอ่อยมันเห็นถ้าเธอไม่อ่อยเนี่ยเธอหลุดแน่ชวดแน่ใช่ไหมแต่พระเจ้าบอกว่าจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์อุ้ยมัวแต่หาความชอบธรรมนี่หลุดไปพอดีใช่ไหมไม่ก็ก็อดมีแฟนพอดีใช่ไหมต้องอ่อยมันต้องอ่อยมัน <laughs> เราจะเอายังไงเราจะเชื่อคำแนะนำที่ดีที่ฉลาดมีปัญญาเพื่อนของฉันเนี่ยโอ้มีแฟนหล่อๆนะงั้นถ้าเราทำตามมันได้แน่ๆเลยหรือเราจะเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าในพระคัมภีร์ตอนนี้เตือนว่าคำแนะนำหรือปัญญาทั้งหลายแห่งโลกนี้ไม่มีทางดีกว่าคำแนะนำจากพระเจ้า ต่อเอาชนะพระเจ้าไม่ได้ เพราะว่าอิสยาห์บทที่สี่สิบหกข้อที่สิบ บอกว่าพระองค์เป็นผู้แจ้งตอนจบตั้งแต่เริ่มต้น เป็นผู้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ทำนั้นตั้งแต่อดีตกาล พระองค์ตรัสว่าแผนการของเราจะยั่งยืนและเราจะทำทุกอย่างตามประสงค์ของเรา ดังนั้นสิ่งที่พระเจ้ากำหนดมันจะเป็นอย่างนั้นแน่นอน พระเจ้ากำหนดว่าคนอธรรมจะพินาศ คนใส่ร้ายผู้อื่นจะพบความเดือดร้อนมันจะเกิดอย่างนั้นแน่นอนต่อให้คนนั้นจะพลิกแพลงอธรรมได้เนียนขนาดไหนใส่ร้ายเนียนขนาดไหนในที่สุดเขาจะพบสิ่งร้ายอย่างแน่นอน เมื่อพระเจ้ากำหนด ไม่มีใครเปลี่ยนได้พระองค์เหยียดพระหัตถ์ออกแล้วไม่มีไม่มีใครดึงกลับได้ เพราะว่าพระองค์เป็นผู้แจ้งตอนจบตั้งแต่เริ่มต้น แผนงานของพระองค์ทั้งสิ้นจะเกิดขึ้นเป็นจริงอย่างแน่นอน